สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> มายังกี่วันนี้
แต่เขาเห็นอะไรนี่ฮะ
จัก ว่า เอาไปแล้วพี่น้องโอ้ระบบใดแม่นั่น ระบบการ์ดเนี่ยครับ <laughs>
ใส่รอบละสิบบาท
เอ๋
รอบละสิบบาท
เออรอบละสิบบาทนี่พี่น้อง แย่เด้อ มาคักแค่เนาะวันนี้เนาะ อืมคักแต่ว่า อย่าเด้อ แม่มึงบาทนี่เห็นยังไงเอาวันนี้เลยสิออกให้เขาละวันนี้แม่เออ เอ้พี่น้องมึงเด้อ <laughs>
แล้วก็ขี่ม้าโยกด้วย
เออตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแม่
ที่เชียงคำ
โรบินสันมาเฮ็ดธุระให้นางอ้นเนาะ
แอน
น้องสาวอ้นฝากมาเฮ็ดธุระให้พี่น้อง มานาเอ้ย ได้จักรอบนี่แม่
รถสิบบาทนะ
เออหมดละการนั่นพี่น้อง อืม ใหญ่เด้ คือทั้งโรบินสันนี่ใหญ่เป็นวงเรียนของเด็กน้อยเลยพี่น้อง หมดแล้ววะ เออได้ได้สามรอบ <laughs> เอาไปเลย <laughs> ได้สามรอบพี่น้องได้สามรอบ เอาดึงออกให้ยังอ่ะนะ
อันนี้ซื้อบัตรให้เพิ่นนี่ร้อยหนึ่งให้เล่นเต็มที่เลยร้อย
เออ แปดมาขนาด เฮ้ยสร้างนี่เนาะ อ่อนนะ ให้เขาได้เรียนรู้เนาะออกมาทางนอกว่าเป็นยังไงเนาะ
แมน
แม่นพี่น้องให้เขาได้เรียนรู้ว่า โลกทางนอกเขาเฮ็ดอีหยังเฮ็ดอีหยังกันนะครับ นี่ เพื่อน อ่าสุดแล้ว เอาไปบัดนี้เอาไปขี้นั่นบัดนี้ ไป นั่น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 พี่น้องเห็นว่า <laughs> ไปขึ้นมาขี้มาขี้มาเอาพี่น้องพี่น้อง เอา เอาไปขี้มา ทางไหนเอา <laughs> แม่นี่ยังอ่ะเป็นตาญาติเด้อ เออ เออ เป็นตาญาติเลย เสียงระหว่างขับรถทีบเฮ้ย เงี้ยเฮ้ย
เป็นอะไรครับ
เบิ่งเบิ่งพี่น้องพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งอันนี้มันเป็นโอ้มันที่โยกไปน้ำเลยเนาะอันนี้นะ เออจ้ะ มันแค่ธรรมดาเท่านี่ เออเพิ่นน่ะ อืม โอ้ยพ่อกับวินน้ำเด้อนั่งก่อนบัดนี้ เฮ้ย มักขนาดพี่น้องบัดนี้ เด้อ เออ ก็มีแนวเล่นหลายอันอยู่ จะเป็นอย่างแน่เรียกเล่นเต็มเลยพี่น้องพี่น้อง <laughs> เออ เนี่ยมันเพลงนี่คือเพลงอยู่ในรถอันนั้นเขาเนาะ อืม
เราค่อยๆก็ได้ยินดอก
<laughs> เสียงเพลงมันงาม จะเอ จะเอ มักมักทะเลพี่น้องไง แบบว่านั่งอยู่แต่ในเฮียนกับพ่อกับแม่เรา แล้วก็ไปสวนเนาะบ่ค่อยได้ออกมาเล่นโลกภายนอกมานั่งมาเห็นไปนี่นั่งสวรรค์ครับอันนี้พี่น้องอันนี้ก็เป็นอะไร เพลพรอสประจำครับอันนี้ครับ นี่ขึ้นไปเล่นทั้งเฮียนยางไหลลงอันนี้ต้องเป็นเด็กน้อยที่ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยแล้วซัมมาน่าเล่นอาจเกิดอันตรายครับผม กว้างไง อันนี้คือได้หลายรอบใช่ไหม เนาะ
แต่มันเอาเงินมันไปเบิดเลยเด็ก
จ้า <laughs> คุณผู้สาวคิดเงินนางยุ้ยไข่พี่น้อง เอาหมดแล้วที่แม่มาเนี่ย เอาลงมาเนี่ย
เอาลง เอาลง
ไหนเบื้องอาการตอนลงด้วยมาเนี่ยใส่
เอาลงลง
ใส่มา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 
ไปลงลงลง
เบื้องเบื้องเบื้อง เร็ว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 
ลงลงลง จะเอาอีกเหรอ
มามามา
มันจะเอาอีกเหรอ
ไปเคียนเอื้อนไปเคียนเอื้อน
ทีนึงสิลูกนะมันมีหลายตัว
อืมไป หัน
พี่น้องเลย
<laughs> จะได้บัดเหนียว
ให้แม่ทำไงทีนี้
เอาเอา เอาเอาต้องมาตรการข่มขืนเอามา เร็ว อ่ะพี่น้อง เอานี่มานี่ครับ อืม
โอ้ยลูกนั่งยาก
เอา อืม มียัง เอารถบ่ อันนี้มันคือทำงานเลยเนี่ย อืม อันนี้คือทำงานไหนเลยเนี่ย <laughs> อันนี้รถตำรวจนะเนี่ยโปลิส <laughs>
มาไปเกียร์หนึ่งไป ไปเกียร์หนึ่ง
ไปไหน <laughs> อันนี้เป็น อันนี้เป็นหนังการ์ตูนเลยพี่น้อง เนาะ นะ เป็นหนังการ์ตูนเลยนี่นะ
นี่สำหรับเด็กโตแล้ว
อืม โอ้อันนี้คักไว้พี่น้อง ว่าน่ะ อันนี้ผ่านภาพยนตร์ว่าน่ะ เออ ผ่านภาพยนตร์เนาะอันนี้เนาะ ผ่านหนังเลย
อันนี้เด็กโตแล้วพ่อ
อ่าครับ นะพี่น้อง อันนี้ให้อันนี้แบบไฮเปอร์ ให้ยังอีกบ่นี่
ผมจะขึ้นไปแล้ว
เอาพี่น้องที่ขึ้นเองเลยได้บ่นี่เอาเอาเอาระวังเด้อ เอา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  อ่า ไม่ได้บืนขึ้นเองนะนี่เอา
เห็นอะไรละเมื่อแม่ยอดให้
บ่ยอดมันใส่การ์ดคือเก่า
ยอดจะได้
มีมองให้ยอดวันเนี่ย
ใส่การ์ด
การ์ดนี่ไงการ์ดครั้งนี้
เอาออกแล้วเนาะ
อืม ไป เพิ่นมาขึ้นการ์ดเขาไปแล้วไปท่าน โอ้มีหมูบัดนี้มีหมูวะน่ะ <laughs> เราอยู่ที่โรบินสันนี่ครับวันนี้ครับ มาเฮ็ดธุระให้น้องสาวครับผม โรบินสันใหญ่กว้างใหญ่ไพศาล นี่มอง นี่มองเขามาเล่น อย่าพาเด็กน้อย ใส่ ราคาร้อยสองร้อยสามร้อยพี่น้อง ชะเอ๋ใช่ละลูกเขาดิ
เด้อจ้ะ
<laughs> แจะเอาคือถอดหมวกออกแล้ววันนี้โอ้ยผมงามแท้เนาะถอดหมวกออกแล้วเนาะนี่เนาะเนาะสวัสดีจ้าเด้อดึงดึงเด้อดึงดึงหนาวอะไรพี่น้องทั้งพ่อทั้งพ่อกับลูกพาใส่หมวกเลยเพิ่นน่ะแม่เพิ่นเรียกเสียปากให้มาหน้าหน่อยก่อน
ซื้อกางเกงสามตัว
ตามตัว
แม่ค้าว่า
พี่น้องได้สามตัวพี่น้องโรบินสันเอาย่างต่อไง <laughs> โรบินสันนี่ไงเลยพี่น้องไงใครอีหลีโรบินสันมุกดาหารครับผมมาเลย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 อ่ะสำหรับคลิปนี้ไปทุกนี้ครับผมไปพบกันใหม่คลิปหน้าไล่นะครับ
บ๊ายบายค่ะ
เอ่อ